ท่านกำลังชมการมอบนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตรและชนบทนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับท่านแรกครับที่จะมอบนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับก่อนอื่นคงต้องบอกว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่คนไทยเรารู้กันดีอยู่แล้ว แล้วก็นำมาใช้ในการดำเนินชีวิต หรือว่าการประกอบอาชีพ ก็ตาม แต่เมื่อนำมาเป็นแนวนโยบายในการพัฒนาประเทศครับมีที่มาอย่างไรครับ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ ท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่า ในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับความเจริญของโลกเนี่ยมันเป็นไปมากนะครับมีมากเลยท่านจะพอจะเห็นชัดๆเลยนะครับความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
จะมีทางวัตถุเกิดขึ้นมากมายเช่นโทรศัพท์มือถือเครื่องอำนวยความสะดวกรถลา แม้ถึงการติดต่อสื่อสารการดำรงชีวิตประจำวันเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามาก แต่ว่าสังคมเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเขาไม่รู้จะดำเนินชีวิตอย่างไร ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือแนวทางวิธีทางการดำเนินชีวิต
ครับ
ที่ทุกคนควรจะยึดถือใช้
ครับ
นะครับ สามบ่วงสองเงื่อนไขเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพอเพียงความพอประมาณแล้วก็อะไรมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับ
ครับ ภูมิคุ้มกันนะ
อยู่บนฐานของความรู้คู่คุณธรรมเนี่ยมีความจำเป็น
ครับ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพูดถึงวิธีทางดำรงชีวิต
ครับ
ถ้าเราเอาเนี่ยลงไปสู่สังคมของประเทศเรา นะครับก็จะทำให้ปัญหาต่างๆลดน้อยลงนะคือหลักใหญ่
ครับ
ของเรื่องที่เราอยากจะน้อมนำปรัชญานี้ไปสู่ประชาชน
ครับผมเมื่อจะนำเอาหลักนี้ไปใช้แต่ทีนี้พอในภาพใหญ่ฮะของการบริหารทั้งประเทศเนี่ยครับจะลงไปจุดไหนอย่างไรมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ครับก็อยากจะเรียนนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้
ครับ
บริหารประเทศขอไปถึงการบริหารประเทศเล็กๆน้อยๆนะครับว่าท่านใช้การบริหารประเทศเนี่ยโดยมีเราเรียกว่าวิสัยทัศน์กันแล้วกันนะครับภาษาไทยก็คือจะนำไปสู่ความ
ครับ
มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนการจะไปเนี่ยกรอบการทำงานของท่านเนี่ยจะยึดอยู่บนยุทธศาสตร์ระยะยาว 20 ปีแล้วก็มียุทธศาสตร์ระยะสั้นในยุทธศาสตร์ระยะสั้นเนี่ย5 ปีเนี่ยก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติแผนพัฒนาแผนด้านความมั่นคง
ครับ
นโยบายรัฐบาล
ครับ
ต่างๆทั้งใหญ่เนี่ยจะประมวลอยู่ นะเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระยะยาวนะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าการทำแผนงานงบประมาณก็จะลงไปตามนี้นะครับ
ทุกแผนดำเนินการไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันจะตามนี้นะครับแต่ว่ามีสิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นคือว่ายึดโยงอยู่บน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังกล่าว
ครับ
ครับทุกอันเนี่ยจะยึดโยงอยู่บนเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของกระทรวงทบวงกรมที่เรามักจะเรียกว่างานตามหน้าที่หรือฟังก์ชัน
ครับ
หรืองานเป็นนโยบายของพิเศษของรัฐบาล agenda
ครับ
หรืองานที่มาจากพื้นที่เราเรียกว่า area base ก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยจะยึดโยงอยู่บนยุทธศาสตร์ชาติไม่ว่าแผนไหนทั้งสิ้นแล้วก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้คือวิธีการที่จะ
อันนี้เหมือนเป็นหัวใจสำคัญ
เป็นหัวใจสำคัญ
ของทุกแผนของทุกกระทรวง
เพราะเรามาถึงตอนนี้เรารู้แล้วว่าการพัฒนาที่ไม่สมดุล
ครับผม
ของ โลกที่เจริญก้าวหน้าไปเนี่ยถ้าไม่มีจุดยึด
ฮะ
ที่สำคัญเช่นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราอาจจะไปลำบากปัญหาจะเกิดขึ้นมากอย่างที่ทราบไม่มีเงินอยากมีของ
ครับผม ครับ ฮะ
ห่างโอกาสแล้วเราจะช่วยเขายังไงประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยังลำบากเราจะช่วยยังไงครับ
ครับ ครับ ควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่มีสติในการจะใช้จ่ายก็เป็นเรื่องใหญ่นะ
หมดทุกอย่าง เพราะเขาไม่ยึดเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ไม่รู้ประมาณว่าจะใช้ยังไง
ครับ
ไม่มีเหตุผล
ฮะแต่นี้ทุกแผนทุกกระทรวงทบวงกรมจะใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แต่เราจะต้องมีวิธีการไงให้ดำเนินการไปพร้อมกันได้และมีความเข้าใจที่ตรงกันจุดยุทธศาสตร์หรือว่ายุทธศาสตร์ที่เรามีนั้นเป็นอย่างไรครับ
ก็รัฐบาลเนี่ยนะครับมีคณะทำงานแล้วก็ เขียนยุทธศาสตร์ขึ้นมานะครับผมจะพูดสั้นๆเร็วๆแล้วก็ไปยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เราจะพูดกันวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับก็มียุทธศาสตร์7ยุทธศาสตร์ด้วยกันที่จะทำให้
ครับ
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้าไปสู่แผนงานโครงการตาม การทำงานทุกกระบวนความที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีเรื่องยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือการพัฒนาด้านชนบทนะครับ
ครับ ครับ
ด้านการเกษตรชนบทนะครับการพัฒนาในเรื่องการศึกษานะครับในเรื่องของ
ครับ
เศรษฐกิจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนใดอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมอะไรทั้งหมดเนี่ยทุกภาคส่วนหมดเลยเนี่ยเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
ราย ย่อยรายใหญ่มีหมดนะฮะ ครับผม
เรื่องความมั่นคง
ครับ
ในเรื่องการต่างประเทศการไพศาลสัมพันธ์แล้วก็เรื่องการเอาเนี่ยไปขับเคลื่อนให้เกิดผลเนี่ยมันมียุทธศาสตร์อยู่7ยุทธศาสตร์
อ๋อ
แต่ที่เราจะเน้นวันนี้คือยุทธศาสตร์ในเรื่องของภาคการเกษตรและชนบทเราจะเน้นเรื่องนี้นะครับ
ครับผม ทั้ง 7ยุทธศาสตร์ดำเนินไปพร้อมกันไหมฮะ
พร้อมกันครับเพราะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบผมยกตัวอย่างกระทรวงศึกษารับผิดชอบเป็นการศึกษา
ครับ ครับผม
ในเรื่อง
การต่างประเทศ
ความมั่นคงการต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศความมั่นคงกระทรวงกลาโหม
ความมั่นคงครับผม ฮะ
ก็เอาไอ้เนี่ยน้อมนำเนี่ยลงไปสู่ภาคส่วนตัวเอง
ครับ
ครับผม
แต่ยุทธศาสตร์ที่เราจะพูดคุยกันให้ละเอียดในวันนี้คือการเกษตรและชนบท
การเกษตรและชนบท
แต่มี2เรื่องหลักที่เหมือนเป็นเรื่องเร่งด่วนไหมครับที่นำมาคุยก่อนคือปัจจัยการผลิตแล้วก็การลดรายจ่ายทำไมถึงเป็น2เรื่องนี้ครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องยอมรับว่านะครับว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมากกว่า30ล้านคนเนี่ย
ครับ
ยังอยู่ในภาคการเกษตรอยู่นะครับ10ล้านกว่าครัวเรือนเนี่ย30กว่าล้านคนเนี่ยอยู่ภาคการเกษตร
ครับ
นะในเรื่องเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเศรษฐกิจรากฐานของเราเลย
ฮะ
ขณะนี้เนี่ยถามว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จหรือยังก็ในระดับหนึ่ง
ครับ
คำว่าระดับหนึ่งก็คือยังมีความยากลำบากอยู่ก็มี
ครับ
บางคนก็ลืมตาอ้าปากได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทางการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเอา น้อมนำหลักปรัชญานี้ลงไปสู่ภาคส่วนนี้
ครับ
เราก็ได้ไปทำงานมาปรากฏว่าก็ในเรื่องการผลิตของเขาเนี่ยก็จะมีปัจจัยการผลิตที่สำคัญเรื่องของ ที่ดิน
ครับ
ที่ทำกินและน้ำ
อ๋อฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่า ลดรายจ่ายเดี๋ยวเราไปขยายความตรงนั้นว่ามันหมายความว่าไง
ครับผม
นะครับ
ปัจจัยการผลิตคือแหล่งน้ำแล้วก็ที่ดินอันนี้เป็นสองเรื่องหลัก
เรื่องแหล่งน้ำกับที่ดิน ครับ เรื่องสองเรื่องหนักที่
ครับ
เกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาผลิตไม่ได้นะครับ
ฮะใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้น้ำแล้งด้วยนะฮะแล้วปีก็น่ากลัวด้วยว่าจะแล้งหนักขึ้นมาอีกท่านมีแนวนโยบายอย่างไรครับสำหรับเรื่องที่ดินแล้วก็แหล่งน้ำครับมาถึงเรื่องแหล่งน้ำกันบ้างคงจะเป็นเรื่องใหญ่ของปีนี้เลยนะ
นะ ครับ ครับ เรื่องแหล่งน้ำ
ครับ
เรื่องเป็นปัญหาของประเทศเราเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นเกษตรกรรมที่รอน้ำฝนอย่างเดียว
ครับผม ครับ
เราไม่มีแหล่งต้นน้ำที่อื่นมาเลย เรามีแหล่งน้ำฝนอย่างเดียวน้ำฝนตกมาแล้วก็จากด้านเหนือก็ลงทะเลไปทางอ่าวไทยแล้วก็หมด
ครับอันนี้ตามธรรมชาติไปอย่างนี้เลย
ตามธรรมชาติถ้าเราไม่มีวิธีบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราก็จะมีปัญหา
ครับ
ถ้าจะพูดให้ทางท่านผู้ชมเห็นง่ายๆคือเรามีพื้นที่การเกษตรเนี่ยอยู่ประมาณ150ล้าน
ครับ
ไร่ ในจำนวนนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของที่เราเรียกว่าชลประทานเนี่ยประมาณ30ตัวเลขกลมๆ
ครับผม
อีก120เนี่ยอยู่นอกพื้นที่ของกรมชลประทานทั้งสิ้นเลยคือ
แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอะไรต่างๆบ้าง
นะอยู่รอฝนอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ พื้นที่ในเขตชลประทานก็พัฒนาไปนะครับมีการควบคุมอะไรก็ทำไปนะครับตรงนี้จะได้เปรียบเอาพื้นที่นี้ที่เราเห็นตามลุ่มน้ำเจ้าพระยาแม่กลองอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะทำนาหลายหนก็ทำไปนะครับพื้นที่ที่นอกพื้นที่ชลประทานในนี้น่าสนใจ
ครับ
เช่นทางอีสานเนี่ยเขารอน้ำฝนเท่านั้นทำนาได้ปีละหนเดียวนะครับอันนี้เริ่มเป็นปัญหาแล้วทางรัฐบาลก็อยากจะพัฒนาแหล่งน้ำที่เก็บน้ำใหญ่ๆก็จะมีปัญหาทางกายภาพเขามีที่สูงปีภูเขาทำไม่ได้ก็หันมาพัฒนาแหล่งน้ำเล็กๆให้เขาในพื้นที่นะครับ
ฮะ อืม ฮะ
พยายามที่ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านให้ทุกหน่วยงานเนี่ยพยายามหาแหล่งน้ำให้เขา
ครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยการผลิตหนึ่งที่เขามีแล้วเขาสามารถทำอะไรได้มากมาย
ครับ
และอย่างน้อยเลยเนี่ยมีท่านเคยได้ยินถึงเรื่องทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ของพระบาทเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านส่งให้ไว้ว่าถ้ามีที่เนี่ย ตรงไหนที่ทำได้ในแบ่งพื้นที่เป็นหนึ่งส่วนที่นะครับ
ครับ
10% เนี่ยเอาไว้ที่อยู่อาศัยกับเลี้ยงสัตว์นะ
ครับ
10% น่ะทำที่แหล่งน้ำ
ครับ
10% ทำนาหรือทำไร่ก็ได้
ครับ
อีก 10% เนี่ยเนื่องจากนากับไร่เนี่ยมันครอบหนึ่งมันได้ปีละหนบ้างอะไรบ้างก็ไปทำ
ครับ
พืชยืนต้น
ครับไม้ผลต่างๆด้วย
เพื่อจะได้มีรายได้ตลอดปีอันนี้ก็นำมาเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดกันเรื่องลดรายจ่ายทีก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ได้ฮะเพราะฉะนั้นแนวนโยบายก็คือ2เรื่องนี้สำหรับปัจจัยการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่จะดำเนินการก่อน
ครับ
ที่มาถึงเรื่องลดรายจ่ายครับดูเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
ครับ
แต่กลับกลายเป็นนโยบายของประเทศที่จะเน้นย้ำทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
บางคนฟังก็นึกว่า ใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ว่ามันกินใจความมากกว่านั้นนิดหนึ่ง
ฮะ ครับผม
นะครับก็คือต้องแน่ๆเลยต้องรู้ว่าตัวเองมีความสามารถที่หาเงินได้แค่ไหนเราใช้ยังไงก็เป็นที่ตั้งของบัญชีครัวเรือน
ครับ ครับ
ก็ส่งเสริมให้ทุกคนทำบัญชีครัวเรือนมีรายรับรายจ่ายอันนี้เป็นพื้นฐานแต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่เข้าไป
ฮะ
ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่น้อมนำมาใช้แล้วก็ไปเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยคือว่า ผลิตที่ตัวเองเนี่ย ต้องใช้ต้องกินต้องใช้
ครับ
นะแล้วก็เหมาะกับพื้นที่
ครับ
นะครับถ้ามีเหลือจากกินอยากใช้ก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ
ถ้าเหลือจากแลกแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันแล้วก็สามารถนำไปขายได้ก็รวมกลุ่มกันไปขาย
ครับ
นี่คือหลักที่เกี่ยวกับว่า ลดรายจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายเลยพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
มีการแบ่งปันกันที่ท่านนายกพูดบ่อยๆว่ารวมกลุ่มกันแบ่งปันกันแล้วเหลือก็เอาไปขายตั้งกลุ่มไม่มีความเข้มแข็งแล้วไปทำเชื่อมโยงที่ทางนี้ผิดนี่เอาไปเชื่อมโยงกับทางโน้นนะต้นน้ำปลายน้ำไปผิดให้มี
ฮะ ครับ
value add เพิ่มขึ้นที่ท่านนายกพูดบ่อยๆ
อืม ฮะ ครับผมคำว่า area base หรือว่าการพัฒนาเชิงพื้นที่ถ้าจะเน้นลงไปก็คือว่าความแตกต่างกันของแต่ละพื้นที่
ครับถ้าจะเอาจริงๆแล้ว area base เนี่ยในความหมายคือทำตามความต้องการของ พื้นที่เป็นหลักเอาความต้องการของพื้นที่มาเรียก area นะครับพื้นที่เขาต้องการจะทำอะไรยังไงพัฒนาตัวเองไปเพิ่มศักยภาพยังไงเนี่ยตามความต้องการของพื้นที่นี่คือ
อืม ฮะ ครับ
area base อีกตัวหนึ่งคือฟังก์ชัน
ครับ
ถ้าไม่มีเลยก็ฟังก์ชันนี่กระทรวงทบวงกรมเขาจะทำละเขาจะไป
งานประจำที่ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เขาจะทำเขาจะพัฒนาเรื่องพาณิชย์เขาไปพัฒนาเรื่อง
ครับ
อุตสาหกรรมเขาพัฒนาเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันลงไป
ครับ อืม ฮะ
แต่ฟังก์ชันเนี่ยต้องฟัง area แล้วทีนี้ว่าจะไปอย่างไรนี่คือนั่นนะครับคือสิ่งที่ผม
ครับ ครับ พื้นที่จะเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้คือความหมายของอีกคำหนึ่งนะที่เป็นคำที่ผมฟังเราก็สะดุดหูเหมือนกันเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ฟังก็จะเอ๊ะคืออะไรคำว่าระเบิดจากภายใน
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรจะไประเบิดตรงไหนอะไรระเบิดออกมาครับ
ครับ อันนี้อยู่ในหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเน้นว่า
ครับผม
ก็ถ้ามันตรงกว่าอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
คือให้เขามีความต้องการอะไรคิดอะไรแล้วทำอะไรนะครับด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
นะคือระเบิดจากภายในขอให้เขาเป็นคนคิด
จาก ความต้องการ
ไม่ใช่เราคิดว่าจะไปพัฒนาเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ให้เขาระเบิดจากเขาขึ้นมา
ครับผม ครับ
นั่นก็คือว่า จริงๆคือแก่นของ area base
อืม
ให้เขาคิดขึ้นเองว่าเขาอยากจะทำอะไรยังไงแล้วก็ทางรัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลือว่ามันควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรนะครับแต่ให้เขาระเบิดจากข้างในเขามาเองว่าเขาอยากทำอะไรคิดเองแล้วก็ทำ
ครับ ครับ อืม
เราเป็นพี่เลี้ยงให้เราให้หลักการเราไปช่วยเหลือไอ้การช่วยเหลือตรงนี้ก็เลยเกิดประชารัฐขึ้นมา
อ๋อ
นะครับประชารัฐไม่ใช่เฉพาะประชาชนกับรัฐประชาชนรัฐและภาคเอกชนช่วยกันอยู่ข้างใน
ครับ มาร่วมกันด้วยนะในแต่ละพื้นที่พอฟังแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคงจะมีทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็พลังที่จะเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ถ้าจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เป็นจริงคือภาคเอกชนหรือว่าชุมชนต่างๆก็มองหาว่าตัวเองต้องการอะไรมีความสามารถอะไรอยู่แล้วส่งต่อไปข้างบนข้างบนมอบนโยบายลงมาเอกชนมาช่วยกันจะขับเคลื่อนแบบนี้ไปได้เนี่ยสิ่งที่ท่านอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้จะต้องมีอะไรบ้างจะต้องคิดถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ แน่ๆเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านก็พูดแล้วนะครับ
ครับ
ว่าขอให้เป็นความต้องการของเขาระเบิดจากภายในเข้ามานะครับแอร์เรเบียดขึ้นมา
ครับผม
แล้วเราเนี่ยต้องบูรณาการกันทุกภาคส่วนเลยนะครับช่วยกันทำให้เขาเนี่ยทำไอ้นี่ให้ผ่านพ้นไปได้โดยกลไกประชารัฐ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็จับมือกันช่วยกันมาที่ท่านนายกพูดเสมอว่าอย่าทำเป็นฟังก์ชันแต่ละกระทรวงนะ
ครับ
ต้องบูรณาการร่วมกันแล้วเพราะฉะนั้นการจะไปช่วยเนี่ยถ้าเราพูดง่ายๆเลยนะถ้าพูดพอเห็นภาพนะ
อืม ครับ
เราลดความเหลื่อมล้ำเขาเพราะยังมีคนที่ยังมีความย่ำแย่อยู่เนี่ย
ครับ
เป็นงานจ็อบเลยลดความเหลื่อมล้ำเรื่องอะไรอะเรื่องการเกษตรเรื่องการเกษตรเราไปดูเขาเราก็ไปดูอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ดูปัจจัยการผลิตเขามีไหมหาที่อยู่หาน้ำให้เขาแล้วจับกันร่วมมือเขามีความรู้ไหมกระทรวงเกษตรก็ลงไปนะครับทุกคนลงไปช่วยกันเนี่ยทั้งภาครัฐภาคประชาชนพวกประชาสังคม
ฮะ ครับ ครับ
Civil Society ช่วยกัน
ครับ
มันก็น่าจะทำให้ประชาชนเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วไม่อ้างว้างนะครับ
ครับผม คำว่าไม่อ้างว้างนี่สำคัญนะคงมีขวัญและกำลังใจแล้วก็พลังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับต้องขอบคุณท่านที่มามอบนโยบายในวันนี้แล้วก็ชี้แจงให้เราเห็นถึงความสำคัญของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมต่อไป